สวัสดียามค่ำๆคืนหนอ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มามามา จะพาชมทีมงานครับ งานครับวิ่งข้ามกันวันนี้ ไปดูซิ โอ้ขับรถอะไรนี่คนเดียวหลายกองแท้นี่ อย่า
ขอขี่หลังหน่อย ขอขี่หลัง
อันนี้ก็เป็นปั๊มของทีมงานครับ
ขอขี่หลังหน่อย
เป็นปั๊มลมของทีมงานครับ โอ้ มันตะลุมเลยว่ะ ดี ครั้ง ยับจะนับ เย่กองแมคโครเด้อกองแมคโคร โอ้ ยับยับยับ นี่ก็เป็นรถน้ำนะครับเนี่ย อี นี่เป็นโกเบสองร้อยนะครับ หลังจากเลิกงานก็พากันเป่ากลองครับผม พากันเป่ากลองนะครับดีที่อู้ ดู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 กลองดูกลองเจ้ารถขายกับข้าวเดียวโอ้ยกองรถขายกับข้าวเลยโอ้หุตรุมนะมายี่
เออมาแต่เขา
ยับครั้ง ยับจะนาแบบนี้เนี่ย โอ้
เออขนาดคอแล้วเนี่ย
กี่วันนี่ไม่ได้เป่านี่กี่วันไม่ได้เป่าเนี่ย อย่า ยับ โอ้ ยับหนอ ดูว่า
อะไรจะมาแต่คอย
ขับรถยังไงนี่กี่วันเนี่ย
สองวันครับมาจากนู่นสองวันครับ
เย่ อู้ ยับจะนับ โอ้ อู้ แบบนี้นี่ยับเลยนะ โอ้ ใต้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  โอ้ สวัสดีท่านผู้ชม ยี่สิบสามท่านนะครับ สวัสดีครับปีชาสังแก้วนะครับสวัสดีนะครับ อ้าวคุยทักทายกันได้นะครับ สวัสดี โน โน กับข้าวจะกินได้ไหมนี่เย่ ยับ สวัสดีอ้วนรถไถซิ่งครับสูบสตาร์เสีย ครับเป็นเครื่องไอเป่าเครื่อง ปั๊มลมครับผม สวัสดีครับฟิวมันหลอนนะครับสวัสดีโอปโป โอ้ โอ้ ยับคลัง แปลว่าฝุ่นจัด ไงง้องเลยภาษาอีสานเนี่ย สวัสดีรองศรีครับผม เสียมาส่วนน้องนวลมาวิ่งด้วยครับชวนอยู่ครับชวนอยู่ครับ
เขามาหอดสีเกตแล้วเดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาก็มาศรีสะเกษแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็มาถึงอุบลแล้ว
ตกเรือตนบริทางเงกับเขา
โอ้ ยับครัง สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ดูไม่ได้เป่ากี่วันหนอนี่แปลกลองแมคโครมาเป่าหน่อยดิ สวัสดีเลียสครับผม โอ้ ยับจะนับแบบนี้ โอ้ แบบนี้เป็นโรคปอดนะ โอ้ ยังไม่ได้เป่ามากี่วันนี่เนาะ อีตั้งแต่มาจากบุรีรัมย์ไม่ได้เป่าเลยว่างั้น ยับครัง เอา เจ้าเครียดให้ผู้ใดนี่เจ้าคือเบี้ยหน้าเบี้ยตาใส่ข่อยนี่เจ้าคือเครียดให้ข่อย เป็นหยังโอ้สัตว์บักสี่สิบ โอ้ ยับจะนะ
ท้องกำลังวางพอดี
โอ้ สวัสดีนะครับถอนยังครับ ผมผมไม่กินเหล้าครับ ยังไงครับเขาพากำลังถอนเนี่ย บักสี่สิบดีกีเนี่ย โอ้ โอ้พ่อใหญ่แดงเนี่ยไม่ไหวอะขโมยกรองอะไรทำไมหัวขาวแท้ ไม่อาบน้ำบ่ <laughs> โอ้ หวยตรุม ไงจัดไงง้องเลย โอ้ มาเด้อครับเสียบกินต้มไก่อยู่ใส่นอครับ อยู่ใส่นอครับกินต้มไก่อยู่ ทั้งเป็ดครับ ทั้งพี่ลาบเป็ดกันครับ หัวท่าบีครับ
ไปมามานี่เร็วเร็วมึงไง มามามา
ก็หลังเลิกงานก็ปอกกรองเช็ครถนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ได้ทำงานแต่เช้านะครับ
เดี๋ยวตาก็ดู
ฮะ เออนู่นนะดูอ่ะ
หนักนะครับเป่าก่อนมาจากบุรีรัมย์สองวันครับ
โอ้ สกลนคร โอ้ย ถ้าไปกินไกลขนาดนั้นคงไม่ได้ไปละสวัสดีวุฒิคำประเสริฐนะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง ปั่นลม นะครับ ได้เห็นโคตร โอ้โคตรเท่ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับ เอาอีกแล้วนั่นเอาอีกแล้วนั่น โอ้ ยี อย่า
เห็นคุณเหลืองเห็นใหม่ๆไม่ถึงนี่ครับ
ของรถยังเนี่ย
ของเงินคู่ครับ
ท่านไหน
ทำไงครับน้องหน่อยครับ
ดูครับ
น้องเอโร่
อ่าลูกน้องลูกน้องสอแสงทองนี่คือเป่ากรองรถแมคโครนี่คือคนนี้เลยครับเอาแบบละเอียดเลยว่างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ยังไงไม่ยังไง
อ๋อครับครับ
ของคุณไม่เป่า
เป่าแล้วไป แอดน้อยร้อยโลเอ สวัสดีครับเชนหกล้อซิ่งครับผม โอ้
อ๋อใช่ก่อน อากาศมันบอกไปมากๆนะ
ครับ กินน้ำแหน่ด้วยครับเสียอามามามาครับเชิญครับเชิญ โอ้ย มาถึงเมื่อวานนี้ก็ทำงานจนดึกไม่มีเวลาได้ไลฟ์เลยทำงาน ถึงสองทุ่มบอกเมื่อคืนเนี่ย
ก็เข้าไปเลยเขาอยู่ว่า
พอถึงสองทุ่มเลยเมื่อคืนนี้ โอ้แบบสะอาดเลย ปั๊มลมนี้ปั๊มใหญ่นะประมาณสองร้อยลิตรนะ สองร้อยลิตรหรือหรือสามร้อยนะสองร้อยลิตรนะครับปริมาตรบรรจุประมาณสองร้อยลิตรนะครับ สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ ย่างเป็ดครับย่างเป็ดย่างเป็ด โอ้ ความนะหยี สวัสดีบอยน้อยร้อยเมียครับ เย่ ทำไรหนอ นี่ดูว่ามาอุบลเขาได้กินลาบเป็ดนี่เสียบอย เนี่ย โอ้ ไม่เหมือนอยู่สุรินทร์หนอสุรินทร์กินแต่ทอดไข่ยะ ทางนี้กำลังจะทำกับข้าวเหมือนกัน สวัสดีไปยังสวัสดีไปยัง หมอความไอ อะไรนะ หมอไอเทพเจ้าหมอความหอยครับ ผมกำลังจะลาบเป็ดเหมือนกันหยีความเนาะความจะนับ เสียบอยทำไมความอย่างนี้หนอ เย่ ความแท้
หอดมองยายเปขายของหุ่น เออ ผู้ใหญ่สีถามบ่ โอ้หาไป ฮะ โอ้หาไป มาหาเพชร
ผมกำลัง กินน้ำแน่เสียหนึ่งมาครับมาครับ จริงเย่ คนอะไรความแท้ เทพเจ้าหมอความหอยเนี่ยอย่ายับคลัง แอดน้อยร้อยโล
แค่นั้นอยู่บ่
ให้อะไรกินเสียบอย อย่าความอย่าความพูดจริงๆ ใครจะสู้เสียหนึ่งได้เนาะหยี หยาบนะ หยาบจะนับ แอดน้อยร้อยโลน้อยนี่เสียบอยนี่ <laughs> มาอยู่พี่มาถึงบ้านไม่นอนด้วยกับผมนะเนี่ยกลับบ้านเลยเนาะ มาถึงเนี่ยแล้วขโมยผมกลับบ้านเนาะโอ้ยับครัง
กลับบ้านไปถึงตีหนึ่งครับทุกคืน
เย้
กลับไปก็ไม่ได้นะครับ
ก็ไปเบิ่งว่าเราดีเขาอยู่ให้เหมือน
สวัสดีครับอเนก สวัสดีอเนกพงศ์นะครับ
สบายสบาย
ลาบเป็ดจริงๆเขาก็ลาบเป็ดมาสั่นเย้
เอาเอาเลยบ่
ความเนาะ
ว่าครับผมมากินเลย
เสียบอยนี่ความตลอดเลย
บวชบ่ บวช ว่าผมจะกิน
ไปนอนไหนวันนี้นอนสำโรงหรือว่านอนบ่อ
ไอ้คนหนึ่งคนหนึ่งหล่อนมันคนหนึ่งคนหนึ่ง มันไปเอาคนอยู่ถึงกัน
ไปก็
ไป พี่จอดอยู่หุ่น
ตามมาแน่
เอาเป็น
หุ่น
ว้าวจะบอกคืออะไร
โอ้ยดาก่อนคือข้าตีดำเลย
ตามมาแน่
อ้าวเจ้าครับว่าเป็น จะตายจะตายสมมติเจ้าเจ้าครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาดาก่อนมาในหำ ส่วนดาก่อนอยู่บุญเขา
เติมน้ำมันรถไม่โคเอาใส่เอาไว้ใส่รถมึงอ่ะ สองถัง เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวกูให้เงินสดไปเติมหมื่น
เอา เอาดาก่อนมา
โอ้ย
กลับมาเนี่ยเขาจะเป็น
เจเจเพื่อนไหม ให้เจเพื่อนแล้วบาทเนี่ย นี่ของรถคันเจ้าทะเลใจครับผม
ยักแล้ว
เสียหนึ่งอยู่กับพี่โมบอกครับแมนครับ นี่ครับเจ้าของรถเอารถมาส่งเพื่อนครับ เอารถมาส่งเพื่อนเพื่อนซื้อรถนะครับ ก็เอารถมาส่งเพื่อนได้วิ่งงานด้วยเลยแก้ว
บอกให้ผมจะมาคุย
แต่กินข้าวเมื่อก่อนที่ไหนจังเนี่ย
บ่ กินข้าวเหนียวกูก็ตาย
เป๊กเป๊ก ไปเติมน้ำมันก็ได้
เป็นอาทิตย์
เป็นหยัง ฮะ ไปใส่น้ำมัน ปั๊มห้อยใส่ สวัสดีครับสุนทรครับผม แอป จะเติมน้ำมันไปแอปเดี๋ยวกูเบิกเอง กวักเอามันไปพาไป สวัสดี โอ้ย
อยู่ในความขึ้น
อยู่นี่ก็ไม่ค่อยมีคลื่นเนาะ
อ้าวผู้ใดล่ะเนาะ
ใส่
โง่ยางไปวังหัน
หมา
บ่
เย้
มันมา
ข้าจะอ่านเนาะ
ถ้าถ้าบ่ให้มันใหม่มายากดอกเอาขี้เถ้ามาโรยใส่น้ำมันมันก็บ่ออก
ใส่เห็ดเบิง อ่าดูคนแก่เขาจะทำให้ดูนี่เนาะ สวัสดีครับ
ถ้าห่อฟอยเนาะ ห่อฟอยจะดีอยู่ เอาเอาฟอยห่อแล้วก็ย่าง
อย่ามาให้เห็นเลยเดี๋ยวบักเหมือมันเอาไปเอาไปเบิด <laughs>
โอ้แม่น เดี๋ยวได้ยายท้องได้ยินก็จะซื้อมาไว้
เดือนหนึ่งครับมีงานเกี่ยวข้าวหลายบอกครับ งานเกี่ยวข้าวปีนี้ ผมไม่แน่ใจเด้อเพราะว่า
มันกูหลัง
อ่าดูย่างเป็ดกันเนี่ยชวนน้ำละน้ำลายไหลหน่อยเนี่ย โอ้ย่างเป็ด
มาหลอดที่ใช้ทางกับปลา เอาออกไปเนี่ยเอา
ชวนน้ำลายไหลหน่อยสิ หมุนหมุนโอ้คลื่นไม่มีเนาะ คลื่นมันไม่มี
ของนี่มันอยู่ในป่ามันบ่มีน้ำบ่มีทะเลเลยบ่มีคลื่น
ซื้อปลากระป๋อง เข่งหนึ่งสวัสดีบีบีสวัสดีอ่าบีบี Channel ครับผม เจ้าอินดี้ไปวิ่งกับเสียบ่ครับใช่ครับผม สายจวดก็มาวิ่งกับผมครับ วันนี้ไปทำแอร์นะครับวันนี้ หาให้ผมเนี่ยครับใครเนี่ยผมรู้จักไหมเนี่ยหรือยังไง หรือว่ารู้จักหรืออ้าวตกบ่ ตุ๊กตาพิบูลใครเอ่ย
เราจะไม่ตั้งดอกครับคนแล้วก็ถ่าย
ใครหนอนี่
แล้วน้ำนี่
ตุ๊กตาพิบูลใคร
โอ้ยเสียไหม
ไปว่านี่ไปเอาได้ป่ะอันนี้ถ้าอายไปเอาน้ำเด้อ
หาให้ผมเนี่ย
พี่ค่อยพาไปเอาน้ำ
หาอะไรหางานเกี่ยวข้าวบ่
ฮะ เรื่องก็บอกว่าผ่าเขาดังหลด จะมึงหลอกอยู่ สมหนามแม่ ซักผ้าปานผ้ามาเรียบร้อยยกดำเถยเอาใส่มาล้างดำ ตัว
รู้จักอยู่ครับใครหนอ เย่ ใคร ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร หาสัญญาณหน่อยเย่ไม่มีสัญญาณบ่ สัญญาณมันไม่ค่อยมีเลยแถวนี้นี่เห็นไหมออกมา ข้างนอกก่อนเป็นไงสัญญาณ สัญญาณเป็นไงครับสัญญาณ แจ้งด้วยแจ้งด้วย หมุนเลิกหมุนหรือยัง สวัสดีโคซิ่งด่วนครับผมนู้นก็เป่ากรองยังไม่เสร็จนะอู้ กระ กระตุกครับหมุนอยู่ เย้ อยู่ในกลางป่า กลางป่ากลางเขาเลยเนี่ย โอ้อย่างนี้มันจะนั่นได้บอเนี่ย เป็นไงหมุนยัง เลิกหมุนยัง
เลย
เลิกหมุนยังครับ พอได้อยู่ โอ้ <laughs> ลักษณะมาแล้ว <laughs> บรรยากาศครับ บรรยากาศตาม ท้องทุ่งตามกลางป่ากลางเขาตาม อะไรก็แล้วแต่ ส่วนฝั่งโน้นแอดน้อยร้อยโลก็เติมน้ำมันแมคโครอยู่ครับ นี่ก็เป็นแคมป์ครับผม กำลังทำกับข้าวกินครับ โอเคแล้วเสียโอเคครับขอบคุณมากครับ อยู่นี่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบห้าชีวิตนะครับ สิบห้าสิบหกชีวิตนะครับ วันนี้มีคนมาดูเจ้าสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ว่าจะขายนะครับ เป็นตะมวนนะครับ ก็ มันมีแต่คนรู้จักก็โอเคครับ มาทีมงานผมไปทีมงานไหนก็มีแต่คนรู้จักก็โอเคครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันครับ ลองมาหน่อย ยี ครับ ถ้าได้ไปชุมพรเนี่ยโอ ไกลจัดเลยนะเนี่ย ค่าขนย้ายมันจะไม่สองหมื่นเลยบอก สวัสดีครับสวัสดีเสียอุครับผมทีมงานเรา เสียอุมาแรงงานซอยนะเสียอุ